ดี จะถามว่าทำไมไม่โหลดแอปเพลงขี้เกียจเราติดลิขสิทธิ์มากจนเกินไป เราจะมาเล่นเกม อ่านไม่ออกโทษที ใครไม่รู้จักก็ลองโหลดตามเลย จดจำเลยนะ ชื่อ ไปถามไปกูเปิดภาพเก็บเปิดสั้นอยู่ เดี๋ยว ใคร มานี่เลย สอนตังเป็นแบม เราจะมาตังเป็นแบม ไอแบมเพื่อนฉันเอง บอกเลยว่าโอเค Family Mars นิสัยไม่ต้องถามว่านิสัยเป็นยังไง นิสัยรู้จักคนที่มันกวนส้นตีน ไหม ไม่ใช่หรือเปล่า แบบอีเบมตาสีอะไรวะ ตาสีน้ำตาล ไม่ต้องถามว่าคุยกับใคร คนเดียว มีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะ เรายังหาชุดที่ต้องการไม่เจอเลยอะ ชุดนักเรียนไทยเป็นไงวะ ให้เป็นนักเรียนญี่ปุ่นก็ได้ มึงก็ช่างหนอ แต่งสีนี้ไม่ได้หรือไงวะ ลำไย เป็นเด็กผิวดำเนี่ย มันนี่แหละเมืองไทยมันร้อน สั้นไป ยาวไป พอดี คลิปยาวไม่ต้องถามนะ แป๊บนึง นี่คือเบมนะ หัวน้ำตาล หัวเหลืองในมาร์ทเราเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแล้วนะ บาย กดซับช่องกูด้วยสาร